สุดเราก็ได้นะคะ <laughs> เราก็ได้นะคะ ก่อนที่ <laughs> ก่อนที่จะได้ เกือบจะตีกันหัวแตกเลยนะจ๊ะ <laughs> เพราะว่ามันหลายไอเดีย <laughs> เกือบจะตีกันหัวแตกแล้วนะจ๊ะ <laughs> นี่จะตะกินบ่เจ้าว่า อืม เออ <laughs> ตาหัวพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่ากับผู้เฒ่าอยู่นำกัน มึงก็ว่าจังสีดี มึงก็ว่าจังสันดีอะ เออ เดี๋ยวก็สุกแล้วจ้ะ เบิ่งเอาสิสุกบ่สุก <laughs> เบิ่งเอา
You complain my food?
No, I not complain. I said how we patient to do this.
You compliment? Okay.
Whatever we cook, we eat.
Flip this one.
<laughs> We said how we patient to do this, you know. Go.
It's good.
เฮ้ย <laughs> แต่หัว เอาหมาก็เพราะหมา เออ เอาไฟควันไป <laughs> เพิ่นบีบให้อันอันนั้นควันลุกฟูค่ะพี่น้องจ๋า มันสุกแล้ววะ
Oh.
สุกแล้วเหรอ It's done.
Maybe leave a little more.
<laughs>
Fire good.
กินได้ก็กินได้กินไม่ได้ก็รู้เอง <laughs> น่ะพี่น้องเอ้ย
I want to eat the,
กินเพื่ออยู่เนาะ
the purple chemical spoon in here though. Where is that one?
เออ
<laughs>
ไม่รู้อะกินหมดทุกอย่าง everything jingle bell eat โอเค
You would complain metal,
อ่าฮะ
but you put plastic spoon with purple <laughs> something in there.
spoon. I put the shoes too.
<laughs> Yeah, you put shoe in here.
อ่าฮะ
Yeah, yeah.
No, little piece of my shoe. <laughs> ใช่เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็ตกบ่ได้กินจ้อย <laughs> เอ้ย This for the metal. กินรส เพิ่นว่าเป็นเนื้อ อืมแล้วแต่เลยพี่น้อง <laughs> อีมวน
Yep.
อืมแซ่บเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นไปกินไว้แล้วแซ่บ <laughs> เอ้ย
More lime.
อืม ไฟยังบ่มาเด้พี่น้องไฟยังบ่มาอยู่ ยังไม่มานะไฟอ่ะ อืม หิมะยังมีอยู่นี่หน้าบ้านนี่ หลังบ้านนี่เนี่ยหิมะพี่น้องเอ้ย หนาว อืม หนาวอยู่ เห็นไหม เห็นเขาว่าบ่มีไฟสองวันนะ ไม่มีไฟสองวัน อืม ไม่มีไฟสองวันไปแล้วพี่น้อง จะได้กินกันไหม เออเอา โอ้ย
Thanks for ready, Mama.
ไม่รู้อ่ะ
No. Ah! You and me can have that one.
อือฮึ
Uh-oh.
ย่างเนื้อ หมู
Where he go? Oh. Bought him.
บ่เห็น
There. Uh,
ไปค่ะไป
okay.
อือฮึเดี๋ยวสาจันสิเอานี่มาใส่ไหม
Nothing wrong with that.
Nothing wrong.
As long as we not feed Mojo.
เออฮะ ใส่ได้บ่โอ้บ่ได้คือเก่าพี่น้อง ก็ยามันดอก อืม ได้ซ้ำนี่ละพอแล้ว เอาซ้ำนี่ เออต้องดี เดี๋ยวสจันสิย่างไหม มาแล้วมาแล้ว เนื้อหมู ซี่โครงหมูพี่น้อง ดีแล้วที่สาวจันซื้อมา สองวันแล้ว เนี่ย เออ เนี่ยซี่โครงหมู มาไกลๆบ่ได้ยินเสียงบ่มีหมากอะโหล บ่มีหมากอะโหล อืม พี่น้องเอ้ย บ้านเฮาสบายกว่าเด้อพี่น้องเด้ออยู่เมืองนอกเมืองนานี่มันบ่ได้มี อะหยัง เด้ บ่ได้มีอัน เออน่ะความสะดวกสบายคือบ้านเฮาเด้มันบ่มีเด้พี่น้อง ทุกอย่างก็ต้องซื้อเบิด อืม จำนี่แหละ เดี๋ยวเราก็ได้กิน จังไดก็บ่ใหม่ดอก <laughs> เห็นละ เห็นไหม เมืองนอกเมืองนามาเบิ่ง หน้าตากับบ่ล่างนี่บ่เบิ่ง <laughs> ไปไสบ่ได้เด้พี่น้องรถกัดบ่ได้เปลี่ยนล้อเปลี่ยนหยังก็อยู่จั่งซี้ล่ะ อยู่จั่งซี้ไป อืม เดี๋ยวสจันสิออกไปไว้จั่งพุ่นจักหน่อยแหน่ ให้มีหม้องย่างจักหน่อย เออ อืม ให้มีหม้องย่างหม้องหยังแหน่ น้อง เห็นบ่ ไผอยากมาอยู่เมืองนอกก็มา มันบ่แม่นสุขสบายเด้ เมืองนอกนั่นน่ะ อืม สิออกไปไสลำบาก เขาบ่ได้ถ่ายรูปตอนให้ไปลำบากเด้เมืองนอก ข้อยสิบอกให้เด้อ ไปไสก็ต้องใช้เงินใช้ทองใช้น้ำมันใช้ทุกอย่างใช้เงินทุกอย่าง ถ้าขี้คร้านล่ะ ตายดับแนวเบิดน่ะ แต่ว่าคนอีสานน่ะ มาอยู่เมืองนอกอะสิสบายมากเลย เพราะว่าคนอีสานเราเคย เคยทุกข์เคยยากมา เคยดำนามา เคยแบบว่า ฝนตกฟ้าร้องจั่งใดเราก็เฮ็ดกินได้นั่นนะ เออ เราจั่งรู้ว่าเราเตรียมอิหยังได้แหน่ สาวจันเอาเกิบจี้เอาเดะนี่ เอาเกิบออยไฟอะ สามีก็ซอยกันล่ะพี่น้อง อืม โอ๊ย เอาสั้นโพดแนวขี้ก็ได้ สามีเอาเกิบออยไฟ บ่มีฮอดแรงจุดไม้ขีด มันไอ้นั่น มันแข็ง ไฟแช็กก็แข็ง มือก็แข็ง หนาวก็หนาว <laughs> อืม นั่นล่ะพี่น้อง เนี่ยเก็บไว้จนฮอดตอนแลงพู้นแหละเบิ่ง อืม ลุกยาวๆเลยเด้บาดนี้ มาเบิ่งเด้อชีวิตเมืองนอกน่ะ บ่ได้หรูหราเด้ ไม่ได้หรูได้หราหรอก ยิ่งสาวจานนี้ไม่ ไม่เอาดอกหรูหรามาอวดพี่น้องนะ เอาความจริงนี่ล่ะมาอวด บ่อยากเฮ็ดนาซื่อๆดอก ผู้ใดทนเฮ็ดนาได้ก็สบายตัวบ้านเฮาอ่ะ โอ้ยฮ้อนคัก ลูกชายนอนเซ้ยตลาดตัวลูกชาย อืม เดี๋ยวไปกินไวน์จักแก้วก่อน <laughs> แก้หนาว อืม ตอนนี้ก็บ่หนาวแล้วเดี๋ยวมันสิ้นแล้วล่ะ อืม เดี๋ยวพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องแบตที่เบิดล่ะ สวัสดีจ้า